ยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่ช่องนิยายวายฟังฟินๆนะครับ ปริยวิทย์นำพา นิยายวาย โรแมนติก ดราม่าที่มีชื่อเรื่องว่า นิมิตลิขิตรัก กลับมาอ่านให้ได้รับฟังกันแล้วนะครับ นิมิตลิขิตรักวันนี้เสนอเป็นบทที่ 22 ที่มีชื่อว่า ตกลงเราเป็นอะไรกัน part 2ครับ ฝากคุณผู้ฟังทุกท่านกดเข้าไปฟังนิยายวาย เรื่องอื่นๆที่อยู่ในช่องกันด้วยนะครับ ข้าน้อย ฝากท่านพี่ทุกท่าน กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนกันด้วยนะขอรับ เฟย ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ ชิบหายละ ทำไม ต้องมาเจอกับคนรู้จักด้วยเนี่ย อารัน ไงวะ ร่างสูงโปร่งของอารันเดินตรงมาหาเฟยทันทีที่เจอหน้า มาถึงก็โน้มตัวลงมาใกล้ แล้วก็วาดแขนโอบไหล่กว้างทันที พร้อมกับเอ่ยคำถาม ว่าแต่ นี่ใครเหรอ เฟยกลืนน้ำลายลงคออย่างยากลำบาก บอกไม่ถูกเหมือนกันว่าทำไม ถึงรู้สึกอึดอัดอย่างนี้ ตอนที่ไปลั่วหานถามเขาว่า อายหรือ ที่ได้อยู่ใกล้คนอย่างเขา ก็ตอบไปแล้วว่าเปล่า นี่นา แค่ยังไม่พร้อม จะให้ใครรู้ถึงความสัมพันธ์ระหว่างกันแค่นั้นเองแหละ ว่าแต่ความสัมพันธ์อะไรกัน ไม่มีความสัมพันธ์อะไรกันทั้งนั้นแหละ ถึงแม้ว่าจะมี ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่มีต่างหากล่ะ ตอบไม่ได้งั้นเหรอ ว่าเขาเป็นใคร หรือว่า หรือว่าอะไร ก็แค่เพื่อน แค่พาเพื่อนมากินก๋วยเตี๋ยว ทำไม จองที่ไว้เหรอ เปล่า ไม่ได้จองที่ไว้ แต่ฉันจองนาย ชัดเจนขนาดนี้ ยังไม่รู้อีกงั้นเหรอ ก็ เสียงฝ่ามือหนาฟาดลงบนโต๊ะดังปั้ง บ่งบอกให้รับรู้ถึงความไม่พอใจของคนที่เฟยเพิ่งบอกว่ามีความสัมพันธ์เป็นแค่เพื่อน พร้อมกับสายตาดุเดือดที่เหลือบมองไปยังแขกที่ไม่ได้รับเชิญ มันช่างน่าขนลุกจนอยากจะแทรกแผ่นดินหนี รู้สึกร้อนจนเหงื่อผุดออกมาจากหน้าผาก รู้สึกเหน็บหนาวจนเข้าไปถึงกระดูก เป็นความรู้สึกที่ว่า คนคนนี้น่ากลัวจริงๆ มันผุดขึ้นมาในหัวทันที แต่ถึงจะเป็นอย่างนั้น อรันก็ถอยไม่ได้เด็ดขาด จะสู้ทั้งที่ขายังสั่นอยู่เนี่ยแหละ ข้าอิ่มแล้ว ไฟสะดุ้งเฮือกกับน้ำเสียงทุ้มต่ำลึกล้ำของคนที่ลุกขึ้นยืนทันทีที่พูดจบ เขาเป็นคนที่รู้ดีที่สุด ว่าในเวลาที่ไปลั่วหานโกรธนั้นน่ากลัวมากแค่ไหน แล้วก๋วยเตี๋ยวอีกชามที่เพิ่งสั่งไปแล้วล่ะ ไม่กิน ถ้าเป็นไปลั่วหานในชุดจีนโบราณ ที่เขาใส่ในความฝันของเฟย คงได้ยินเสียงสะบัดแขนเสื้อดังพรึบไปแล้ว แต่นี่เขาก็ทำได้แค่เพียงสะบัดแขนแกร่งฟาดไปในอากาศ แล้วตวัดไปไขว้กันไว้ข้างหลัง ก่อนจะเดินปรี่ออกไปจากร้านอย่างไม่หันหลังกลับ เอ้า เฮ้ย เดี๋ยวก่อนเซ่ น้อง ก๋วยเตี๋ยวเนื้อที่สั่ง เอาไว้นะ เอาใส่ถุงให้ด้วยนะ ไปลั่วหาน หยุด ไม่รู้เหมือนกันว่าการเลือกที่จะเดินจากมาเป็นทางออกที่ดีที่สุดแล้วสำหรับประมุขพรรคมารอย่างไปรั่วหานตั้งแต่เมื่อไหร่ ร่างสูงเดินออกมาไกลจากที่แห่งนั้นด้วยความรู้สึกที่เปล่าเปลี่ยวใจแปลกๆ ซ้ำยังแปลกใจตัวเองอีกว่า ทำไมไม่ใช้วิชามาร ทำลายวรยุทธ์ของมันผู้นั้น ที่เข้ามาใหม่ไปเสียให้มันรู้แล้วรู้รอดไป อีกทั้งตัวเขาเองมีวิชาตัวเบา ที่สามารถเหาะเหินไปไหนมาไหนก็ได้ แต่กลับเดินทอดน่องออกมาอย่างหมดอะไรตายอยาก เฮ้ ไปลั่วหาน โอ้ รอด้วยเซ เดินเร็วชิบหาย ถือว่าขายาวหรือไง ถ้าเป็นที่กงเหวย ข้าคงเหาะหนีเจ้าไปแล้ว ก็รอก๋วยเตี๋ยวอยู่นี่นา สั่งเขาแล้วจะหนีไปดื้อๆ แบบไม่จ่ายเงินได้ยังไง ลูกผู้ชายเขาไม่ทำกันหรอก สิ้นสุดประโยคนั้นแหละ ที่ทำให้เฟยต้องขนลุกซู่ขึ้นมาอีกครั้ง อีกทั้งยังเริ่มสำนึกผิดกับคำพูดประโยคนั้นของตัวเองไม่หาย เมื่อท่านประมุขหยุดชะงัก แล้วหันกลับมาจ้องหน้าเขาไม่วางตา รู้นะ ว่าพูดไม่เข้าหูนะ ก็มันจริงนี่หว่า จะให้กินแบบไม่จ่ายเงินได้ยังไงล่ะ หลี่เฟย ชายผู้นั้นเป็นใคร ตาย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  เคยได้ยินแค่ว่าเซนส์ผู้หญิงเขาแรง เวลาเจอกับเรื่องอะไรทำนองนี้ แต่นี่ เซนส์พ่อก็แรงวะ ตอบไงดีวะ ไอ้ครั้นจะโกหก นิสัยปิ้นปล้อนก็ไม่ใช่นิสัยของผู้ชายแมนๆอย่างเขาซะด้วย เอาวะ คนนั้น เขาบอกชอบ ไปลู่หาน จะทำอะไรอะ ทันทีที่ท่านประมุขพรรคมารได้ยินอย่างนั้น ไม่รู้ว่าเป็นเพราะได้อย่างใจ หรือ ตรงตามที่ใจคิดไว้หรือเปล่า ถึงได้เบียดให้หลี่เฟยเซทลาไปเข้าข้างกำแพงแถวลับตาผู้คนพอดี หากว่าเจ้า ไม่ประกาศให้ผู้คนในใต้หล้าแห่งนี้ รู้ว่าเจ้าเป็นหูหยินของข้า ภายในหนึ่งชั่วยาม ข้าจะเผาเมืองของเจ้า ให้วอดวาย ไปในชั่วพริบตา อย่าคิดว่าคนอย่างประมุขพรรคมารแห่งกงเหวย ไม่กล้าทำ เชี่ยอะไรวะเนี่ย ประเทศไทย จะหายไป กรุงเทพจะไม่มีอีกแล้ว เขาทำได้ ไปรั่วหานทำได้แน่ ขนาดตอนนั้น เกิดศึกชิงทะเลสาบหลัวอัน หมอนี่ยังเผาเมืองหลัวอันจนราบคาบไปเลย ใจเย็น ประมุขไป เฮ้ย ไอ้เฟย ตื่นเร็วนะมึง อันดับแรก เริ่มที่เพื่อนของเจ้า กู มากินก๋วยเตี๋ยวนะ ก๋วยเตี๋ยวหน้าปากซอยแถวมอมึงใช่ไหม กูกับไอ้จอมกำลังจะไปพอดีเลย ข้าจะนับหนึ่ง เชี่ย พวกมึง ไปมาแล้วเหรอวะ กูกับไปไปกินมาแล้ว อร่อยเหมือนเดิม พวกมึงรีบไปสิ ข้าจะนับสอง ไอ้เฟย มึงเป็นอะไร เปล่า หลี่เฟย ก่อนที่ข้า จะหมดความอดทน รู้แล้วนะ คือพวกมึง กูกับไป เรา ทำไมอ่ะ มึงปวดท้องเหรอ รีบไปเข้าห้องน้ำที่ห้องสิ เดี๋ยว มึงกับไปมีอะไรเหรอ มึงมีอะไรจะพูดงั้นเหรอ หลี่เฟย สาม เชี่ย กูกับไปเราเป็นแฟนกัน ฮะ หา นี่เจ้าอยากให้ข้า เผาเมืองนี้ทิ้งจริงๆเหรอ ดีเฟย โถ่เว้ย แฟนก็แปลว่าฮูหยินนั่นแหละนะจะเอาอะไรกันนักกันหนาเล่าถ้าไม่เชื่อก็ถามพวกมันเลย ข้าไปแล้ว แฟนหลี่เฟย หลี่เฟย ช้าก่อนฮูหยิน ฮูหยินเหรอ ไอ้จอม กูไม่กินก๋วยเตี๋ยวแล้ว กูจะตามไอ้เฟยไป เฟยรอด้วย ถามว่าแย่ไหม มันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้น มันไม่ได้แย่ขนาดนั้นหรอกนะ แต่มัน โคตรอายเลยเว้ย รู้หรือเปล่า ว่ามันเขินนะ จบลงไปแล้วนะครับสำหรับบทที่ 22 ตกลงเรา เป็นอะไรกันครับ เรามาติดตามลุ้นกันในบทต่อไปนะครับว่าหลี่เฟยและไปลู่หานความรักของพวกเขาจะลงเอยยังไง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปนิยายเสียงจากช่องนิยายวายฟังฟินๆกันด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ตอนหน้าสวัสดีครับ